เป็นตัวอย่างก่อน เป็นเพลงทำนองเต็มตัว เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตีตะเมอเมื่อยุงกัดมันมาราวีเราใช้วิธีเล่นดนตรีไล่ยุงเมื่อยุงกัดขาเมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตีเมื่อยุงมันกัดมันมาราวีเราใช้วิธีตีกลองไล่ยุงตุ้ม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  เดี๋ยวจะให้แต่ละหมู่เนี่ยนะเราเป็นในหมู่ใช่ไหมช่วยกันคิดว่าจะใช้เครื่องดนตรีอะไรที่มีทำนองและต้องมีการออกท่าทางได้ด้วย ใครนึกออกแล้วทำนองแล้วก็มีท่าด้วยนะมีท่าด้วยนะอยู่เฉยๆมีทำนองเครื่องดนตรีใช้เล่นนะจะดีสีตีเป่าได้หมดเลยใครได้แล้วยกมือ หมู่ไหนได้แล้วยกมือ เอาไปแล้วนะห้ามซ้ำนะห้ามซ้ำนะหมู่เสืออะไรลูก ฮะกองทำยังไงกองทำท่ายังไงกลอง ไหนทำท่ายังไงให้เหมือนเพื่อนให้เหมือนกันทั้งหมดหมู่ทั้งหมู่เสียงยังไงกอง ตุ้ม เอาตึงๆนะตึงๆนะต่อไปอะไรครับกองไปแล้วนะห้ามซ้ำอะไรอะไรมาแล้ว หมู่นกกระยางอะไรลูก ชิงยังไงชิง ชิงชับชิงชับ ชิงชับชิงชับชิงชับต้องตีให้เป็นจังหวะเลยชิงชับชิงชับ ชิงชับชิงชับจำไว้นะชิงนะชิงนะอะไรอีกเร็วเอามาแล้วครับ อะไร ปีทำไงปี ปีทำไงปี ปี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 มันไม่คิดอะไรเลยอันนี้อะไร กีตาร์ไฟฟ้าทำยังไง แนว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  ไหลด้วยไหลด้วยแนวแนวแนวนะ หมู่ สิงโตอะไรลูก ฮะ ฉาบทำไง ฉาบฉาบฉาบเนี่ยฉาบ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 เนี่ยได้ได้ได้อะไรอะไร หมู่ช้างอะไรเปียโนโอ้ยผู้ดีที่เป่งไงไหนเปียโนทำไงเปียโนทำไงลูก เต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 อย่างนี้นะอย่างนี้นะทำทั้งหมดนี้เลยนะต่อไปครับ หมู่
อะไรนะ
ลูกเขาเอาอะไรนะ อะไรลูก
ไม่รู้
ไปกีตาร์ไปแล้ว เปียโนไปแล้วกลองก็ไปแล้วมีเลยคิดเลยเนี่ยอะไรลูก อะไร เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว อะไรครับ เมโลเดียนทำไงเมโลเดียนอะ เมโลเดียนเกลียดหน้า แล้วเสียงไงเมโลเดียนเสียงไง ดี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 นี่ก็ได้นะดีดีดีนะเนี่ยเมโลเดียนไงเมโลเดียนทำท่าไงเมโลเดียนทำแม่ไงเกลียดหน้า ไหนหมู่ไหนยังไม่ได้อีก หมู่ อะไรลูก อะไรนะ คีย์บอร์ด ทำไมขยันกดจังเลยคีย์บอร์ดกดยังไงคีย์บอร์ดเสียงยังไงคีย์บอร์ด แต่ อย่างเงี้ยเหรอ ทำไม่ได้นะต้องมาปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง อ่ะมาดูนะว่าใครจะเป็นยังไงหมู่สิงโตอะไรครับ ฉาบ หมู่เสือ อะไรนะกอง หมู่ช้าง เปียโน หมู่ กระทิงอะไรครับ กีตาร์ นี่หมู่อะไร ฮะ หมู่เหยี่ยว ปี หมู่ คีย์บอร์ด หมู่ นกกระยางเป็น ฉิ่ง หมู่นี้เป็น นกเขาแมวเป็น เมโลเดียนทั้งหมดปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้งเต็มตัว เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตีเมื่อยุงมันกัดมันมาราเว เราใช้วิธีเล่นดนตรีไล่ยุงเมื่อยุงกัดขาเมื่อยุงกัดขาเมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตี เมื่อยุงมันกัดมันมาราเว เราใช้วิธีเจ้าปีไล่ยุงแต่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  แต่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 เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตีเมื่อยุงมันกัดมันมาราวีเราใช้วิธีตีฉาบไล่ยุงชับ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 ดังดังดังชับชับชับ ชับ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  ชับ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  ชับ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 เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตีเมื่อยุงมันกัดมันมาราวี เราใช้วิธีตีฉิ่งไล่ยุงชิงชับชิงชับ ชิงชับชิงชับ ชิงชับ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  ชิงชับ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 เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตีเมื่อยุงมันกัดมันมาราวีเราใช้วิธีเมโลดี้ไล่ยุงเจ็บแทมแทมแทมเจ็บแทมแทมแทม เจ็บแทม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  แทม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 เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตีเมื่อยุงมันกัดมันมาราวีเราใช้วิธีเล่นเปียโนไล่ยุง เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตี เมื่อยุงมันกัดมันมาราวี เราใช้วิธีตีกลองไล่ยุงดังๆ ตุ้ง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  ตุ้งตุ้งตุ้ง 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 เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตี ยุงมันกัดมันมาราวี เราใช้วิธีเล่นคีย์บอร์ดไล่ยุงดังๆ แปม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 เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตี เมื่อยุงมันกัดมันมาราวี เราใช้วิธีเป่าปี่ไล่ยุง ปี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  แอะแอะแอะ แอะแอะแอะ แอะแอะ แอะ ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลยนะ เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตี เมื่อยุงมันกัดมันมาราวี เราใช้วิธีมโหรีไล่ยุง เราได้ เราได้ ดังดัง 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 ดัง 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 เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขา เมื่อยุงกัดขาเราอย่าไปตี เมื่อยุงมันกัดมันมาราวี เราใช้วิธีมโหรีไล่ยุงดังๆ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดยืนขึ้น ทั้งหมดยืนขึ้น ครูจะนับ 1 ถึง 10 นะครับ เตรียมตัวเข้ากลับเข้านั่งที่นะครับ พายเรือไปตามนาวา เห็นหอยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน พายเรือกันไปหลายคน พายเรือกันไปหลายคน เห็นคนหลายคนนั่งนั่งลง พายเรือไปตามนาวา เห็นหอยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน พายเรือกันไปหลายคน พายเรือกันไปหลายคน เห็นคนแต่ละคนเอามือจับคน นั่งลงครับ